อ่านี่ละ
โอ้ยพอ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 
บ่เสือเดี๋ยวเดี๋ยวให้อาทิตย์ละซิมันก็ได้
เออไอ้ที่เราชิมมึงไงอ่าชิมมึงเป็นไหนไอ้
อืมซิมึงซิมดีเบิ่งเป็นจังได
ชิมมึงไง
ซิมดีเบิ่งเป็นจังได
อืม
เป็นจังได
ว่าว่าแต่น้ำเอ็มมันร่อยมันบ่แม่นดีหรอ
เป็นจังได
โอ้ย
มันมันดีบ่ดีแท้บ่
ดีแท้
พันตับครับ เอาพี่น้องมา กินปลาหลายมันเข่า หันมากินเนื้อบ้างก็ดีเหมือนกันเนาะ อืม
อืม
ผู้เฒ่าอะไร มาดีบ่เอ้าคือว่า
แอวก็ดีกัน
สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ มาเอาเนื้อครับผมร้านไอเดอเหมือนเดิมนะครับ อ่าไฟดับ อ่าอยู่ร้านไอเดอครับผมอยู่หม้องสี่แยกสมปอยตรงข้ามกับอ่าแถวชินบุรีนะครับทางเข้าอบต.สำโรงครับผม ได้บอกไว้แล้วว่าจะเลี้ยงทีมงานนะครับ จัดไปวันนี้เอามาสั่งไว้แล้วครับเนื้อสองกิโลมาตีหาเครื่อง <laughs> นะครับ ทางเข้า ทางเข้าอบต.สำโรงพอดีร้านเพิ่น เออ <laughs> มื้อนี้มาสายแฮง เนี่ยร้านไอเดอเฮาครับผมเดอเนื้อวัวสดเด้อตามนี้เลยเบอร์ อ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้เฮ็ดตัวเดียวได้เนาะ
เดี๋ยวตัวเดียวครับผม
ครับผมเฮ็ดตัวเดียวก็สิหมดไวแหน่
ครับ
<laughs> เดี๋ยวเบิ่งเนื้อที่เราสั่งไว้นะครับผม
เป็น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 งัวน้อยมื้อนี้
เอ๊ะ งัวน้อย
ครับ
อ๋อพอดีเลย
เครื่องในอาจสิน้อยน้อยแหน่เสือก็สิบ่บ่ปานใด
อา ครับ โอเค
ครับ เสือ
อ่าบักพร้าวเลยเนาะ
บักพร้าว
โอเค
สองเฟืองปาดไว้ให้เฟืองหนึ่ง
อานี่ครับผม สุดยอดเลยเด้อ
อืม เป็นเนื้อสัน
ตัวนี้เป็นเนื้อสันนะครับ
สันนอก
อืมโอเคครับผม
ครับ
นี่ครับจัดให้ทีมงานอัน
<chuckles>
เลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวโอ้
<laughs> ได้เลี้ยวก็เลยอั่นบอกเพิ่น
กินโอ้ได้ได้เลี้ยวอยู่บ่
ได้อยู่ได้อยู่ประเทศ
โอ
ได้ได้เว้ากับเพิ่นไว้แล้วว่าสิเลี้ยงทีมงานก็เลยได้จัด้ให้เพิ่นนะ
โอ ครับ
โอเคครับผมพี่น้องครับ
ครับ
นี่ล่ะเนื้องามๆเด้อ ถ้าบ่ได้สั่งไว้นี่บ่ทันนะครับ
บ่ยังบ่บ่ยังบ่ยัง
เห็นบ่เนื้อเลาเบิดแล้วโอ้เขาสั่งไว้เป็นพูดเต็มอยู่ ร้านอ้ายเราก็ เหมือนเดิมครับผมนี่ มีใบอนุญาตถูกต้อง
แม่นเลย
นี่ โอเคเดี๋ยวผมขอจ่ายเงินอ้ายเลาก่อน โอเคครับผม
ครับ
ตัวนี้เป็นเพียกับเลือดเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
อันนี้เป็น อ้ายเลาก็แถมมานำ
แม่น
โอเคครับผม อึ๊บเดี๋ยวขอวางก่อน เดี๋ยวผมขอตัวกลับเลยได้ป่ะนี่
ครับ
ครับผมขอบคุณหลายครับอ้าย
ครับผม
ครับผม ครับเหมือนเดิมร้านไดเดอร์เฮาครับผมเด้อเนื้อวัวสดเด้อตามนี่เลยเบอร์ มาถึงสำนักงานเฒ่าแก่เป็นที่เรียบร้อยครับผมพี่น้องครับ สมาชิกมาครบ พร้อมหน้าพร้อมตากันล่ะ
คุณกินเหล้าสีคุณบ่ดิ
อุ้ย
โอ้คนกินเหล้าสีบ่ครับ
โอ้มัน
เสือหนังเสือหนัง
ปวดโอ้
มันต้องแบบนี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสือนะ
ลุงแบงค์แล้วครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสือนะก็ดีเลย
เออ
เดี๋ยวให้ไหวเดี๋ยว
โอ้
โห
นะเนี่ย
โอ้
นุ่มโพนุ่มโพนุ่มโพ้
โอ
เสือนะ
ว่าพี่น้องว่าจวดตะเศร้ามึง
พูดนะ
พูดนะ
โอ้ย
ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาผมไม่ ไม่ใช่ของผม
โอ้พูดไทยอีกครับ
เนี่ยผมผม
ของของลุงแบงค์เป็นยังไงครับ
นี่มันต้องสีนี้
เออ
กลมกล่อม
แล้วข้างล่างเป็นอะไรครับ
โอ้
โซดาครับโซดา
นี่ข้างล่างเป็นไรครับข้างล่าง
มันป่วย
พูดไทย
มันป่วยโอ้ยป่วยแล้วนะโอ้โอเคเท่าแก่แล้วครับผมพี่น้องครับ
เอาสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ
อ่า
วันนี้พี่น้องเขา
เท่าแก่เขาในแก่ข้าวไปก่อนหมูหรือได้แต่เต่า
เอา กินแต่ปูแต่ป่าหลายดอก
เมียนเมียน
มื่อนี้ทีมงานมันอุ้ย จัดอาหารสิงโตพี่น้อง โอ้ยแต่ว่าก็ อาหารสิงโตมันกับสิบ่มันสิบ่คือก้อยปูไก่ป่าบ่
บอก่อยป้ามันเป็นขี่กระตือก
บ่คือเนาะ ก็ไปมันขี้ตือเนาะแต่ว่าอาหาร
เออ
ว่า
สิงโตนี่บ่บ่เป็นเนาะ
บ่บ่เป็นแต่ว่าเป็นโรคตับ
บ่เป็น
เป็นโรคตับ
เอาพี่น้องนะ
โอเคครับผม
ถ้ารอดูพี่ดูพี่น้อง แต่จะคอยกินน้ำกันพี่น้องโอ้ยโอ้เสียเลยว่ะ
บอกเสียเลย ลุงไอดาพ่อครับผมพี่น้องครับมา
สวัสดีครับ
มื้อนี้ไอดาพ่อก็มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ยไอ้ดาบมาว่าสิมากินเนื้อสิงโตเด้นี่
เนื้อสิงโตโอ้โห อาหารสิงโต
เออเนื้อสิอาหารสิงโต
ผิดผิดพรบเลยครับ
เอ
พรบคุ้มครองสัตว์
อ
นี่ เขาถึงว่าเป็นอาหารสิงโตนี่ห้องกาตากาตากอยู่นี่
กระตากกระตากดิ
นี่นะอาหารสิงโต
เออ
แม่น
พี่น้องพี่น้องนี่ อยากขายอยากขาย
ยังต้นมะกรูดบ่ครับ
บ่ ไก่ต่อไก่ต่อครับ
ไก่ตอกโอ้
เอออยากขายอยากขาย
เป็นฝูงเลยเดี๋ยวสิสู้พี่น้องเมืองครับผมคุณน่ะ
เหมือนฝูงเลยอ่า
เปล่าเปล่าขายเรื่องกันเซ็ตโจรเฮ้ย
เออมี มีหลายสีอยู่พี่น้องนี่
คุณน่ะคุณน่ะเห็นบ่
เป็น กำลังสี มันเตรียมพร้อมสีผสมอะไรได้นี่นี่เป็นสาวพิเศษพิเศษพี่น้องพิเศษ พิเศษอยากขาย
คูละพัน
บอกสิให้พี่น้องไปเลยคู่ละเอ่อคู่ละเจ็ดร้อยครับ
คู่ละเจ็ดร้อย
ครับผมแต่ว่าเคยขายตัวละ คู่ละพันนะ
คู่ละพันต้นละห้าร้อย
แต่ว่าสิให้พี่น้องไปคู่ละเจ็ดร้อย
ตัวนี้พร้อมไข่แม่นบ่
พร้อมไข่
รุ่นนี้พร้อมไข่
แต่ว่าไก่ตอกมันสิไข่ช่วงหน้าฝนเด้อ ช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดนี่มันสิไข่
คุณเสียงเสียงมันห้องเสียงมัน
เดือนหกเดือนเจ็ดไข่
อ่าแต่ว่าหน้าฝนมันสิไข่ตลอดจนฮอดเกี่ยวข้าวพุ่นล่ะ
ห้อง
อ๋อ
อืมแต่ว่าช่วงแต่ว่าช่วงนี้มันสิเป็น
ฟัง
มันเป็นเป็นฤดูของมันนะมันคือฤดูไข่ไข่ช่วง
อา อา
ช่วงเฮาช่วงเฮาสิหว่านเขาช่วงเดือนเจ็ดเดือนแปดว่าง่ายนะ
อา
อัดก้อยยักโต
เออ
ว่าคุณภาพมันสิดีบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิจัดให้ดอกเดี๋ยวจัดให้ดอก
โอ้มันก็แซ่บแหล้วเนาะ เออ
เดี๋ยวจัดให้ดอก
จัดเลยบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้อมันจับบ่ได้ดอก
เอาติดต่อกันติดต่อเบอร์โทรก็ได้
เบอร์โทรครับผม เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
อา
สามสี่เจ็ด
ครับ
สามศูนย์ศูนย์สี่ครับ
โอเคครับผม
เอาโทรมาเลยนะครับ
เดี๋ยวสิขึ้น
อืม
เบอร์โทรให้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ นั่นๆๆๆๆนี่ๆๆๆๆถ้าจับได้นี่ให้ร้อยให้พันหนึ่งเลยถ้าจับได้นี่
เจ้าได้
<laughs> โอ้น ไป กลับสู่เมนูเราครับลุงแบงกำลัง มาเขาด่วนนะครับ
คนข้าวคนข้าวครับ คนเข่าคนเข่า คนเข่าแล้วบ่แม่นคนออก
นี่ คนเขา
เพื่อนบ่ตัวสีเพื่อนเลยบ่ มันออกส
อืมหม้อต้มเนาะครับได้ต้มลงไปแล้วเนาะ
ี สีแดงเลยสี เบียร์แดงเลย มันมันสิออกเอเห็นบอกขึ้นแล้ว
น้ำจิ้มเนาะครับเนาะ
จิ้มแล้วครับดีเทเลยพี่หน่อย
บักแก้วบักแก้วบักแก้ว ดีแท้เลย โอ้ เหลืองเออเฮ้อเลยครับ
ดีเทเลย ดีเทเลย
อานี่แหละ
โอ้ยพอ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 
บ่เสียเดี๋ยวนะให้อาทิตย์ละซิมันก็ได้
เออ ไอ้ที่เราซิมเบิ่งไงเออซิมเบิ่งเป็นไดอ้าย
อือซิมซิมดีเบิ่งเป็นจังได
โอ้
ซิมเบิ่งแหน่
ซิมดีเบิ่งเป็นจังได
อืม
อื้อ
เป็นจังได
ว่าว่าแต่น้ำเอ็มมันร่อยมันบ่แม่นติล่ะ
เป็นจังได
โอ้ยหัว
มันมันดีบ่ดีแท้บ่
ดีแท้
ขมบ่ครับ
โอ้ยสุดยอด
ขมบ่จักแล้วนึกว่าแต่บ่ขมเนาะ
โอเค ส่วนตัวนี้ผมซอยแล้วผมสิมาเนื้อไว้ โอ้ มาเลือดไว้ครับผมพี่น้องครับ
แต่ว่าดีบ่ขมผมสิว่าจังได๋ของแท้
ส่วนตัวนี้เป็น นี่ครับ ซอยจุครับผมพี่น้องครับ เนื้อเขาบ่ใส่ดอกบักนาวนี่ครับผมพี่น้องครับ มา
ได้ละคน
นี่
เอาไปใส่ไฟอีกก่อน
นี่ครับผมพี่น้องครับ
แล้วแล้ว
เฮ้ยแล้วมาบ่ ฮะ ไก่ตื่นเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปใส่ไฟอีกก่อน
ใส่หนังล่ะ
ให้มันร้อน
ไปอ่ะ
โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วครับผมพี่น้องครับ นี่
ย่อยังสี่ยังสั่นไหล
พระเอกของเรานี่คือ
ของตัวเนาะ
ผมก้อยแบบสูตรหอมเลยนี่ สูตรแบบว่าใส่บักพร้าวเนื้อมันสิหอมไปนำนั่น
อืม
โอ้ใส่มะพร้าวเลย
นี่เนื้อบักพร้าวใส่เนื้อบักพร้าว
อืม
แหว่งจัดให้พี่น้องแซ่บๆเลยครับตับตับตับ
โอ้มันก็ต้องสูตรนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ตับตับอืมมันจังค่อยพลอยแขวเนี่ย
มา
เออ
โอ้เดี๋ยวพันตับครับ เอาพี่น้องมา กินปลาหลายมันเข่า หันมากินเนื้อบ้างก็ดีเหมือนกันเนาะ อืม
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 โอ้ย
หวานคือเก่า
หวานคือเขา
มาครับตะแคครับตะแค
อืม โอ้
อืม
ยำเป็นตาแซ่บเนาะผู้เฒ่าเนาะ
อืม
มาพี่น้องมา
จัดไปครับ นี่เถ้าแก่เฮามันต้องช่วยจังซี่ครับผม
ใส่ช้อนเพราะว่ามัน มันสิได้น้ำจิ้มนำมันสิได้น้ำจิ้มนะ
เอา อ่าสไตล์ไปสไตล์มันเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำจิ้มเฮาสิ สิพี่น้องเอ้ย โอ้ยเดี๋ยวก็เรียกก่อนซะหน่อยนี่ โอ้ยมาพี่น้องมา อืม
มาไอ้ดาบได้บัดนี้
แซ่บพี่น้อง แต่ว่าข้าวอ่ะ
ข้าวบ่
อืม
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 คนละครับไปใส่เนาะไอ้ดาบบ้านนี่
อืม
โอ้ย
จัดไป
ไอ้ดาบ เอาเนื้อใส่อันนี้เลยใส่ตับเลยนี่
อืม
อืม
อื ม อืมโอ้บักแก้วเฮาสวยใหญ่แฮงเนาะ
อืม อืม
พี่น้องมา อาหารสิงโตเราต้อง ต้องแกะข้าวเลยจังหน่อยพี่น้อง อืม อุ้ย นะพี่น้องมา ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าหยังมะพร้าวบ่
บักพร้าวบักพร้าว
นี่ตับพี่น้อง
บักพร้าวใส่ตับ
เอ้ย
อืม นี่มันต้องจังซี่
นี่มันตับ
โอ้มันได้น้ำจิ้มเนาะแบบนี้เนาะ
โคเล่ มันได้น้ำจิ้มเฮ้ย อืม อืม กำลังได้รสชาติเลย
ไหนรสชาติบ่เอาอีกดิครับ
อืม บ่กำลังได้รสชาติ
โอ้กำลังได้รสชาติ
อืม ยำนี่เห็นมันกรึบๆดีอะ
เปิดๆเลย
ตับครับ มะพร้าวเนาะ
อ่า
อืม
ฟ้าฟ้า
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ฟ้าฟ้าไอ้ดาฟ้าฟ้าเพิ่นท่าเพิ่นได้ฟ้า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 
อืม เฮ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นเพิ่นโง่ลงมานี่แป้น
แซ่บ เมนูนี้สามารถแซ่บได้ที่ว่าได้แล้ว
ฟ้าฟ้าฟ้า ไอ้เพิ่นท่าอยู่นั่นแป้นเพิ่นโง่ลงมาแป้นแอแสน
อืม อืม
อืม
อืม
พอกินเนาะ
อืมเฝ้ากินเฝ้ากิน
อืม
มาพี่น้องมาทุกคนเด้อ ของแซ่บเลยคนมากล่ะ อืม ตัวนี้อย่างเนาะ
ย่างย่าง มาพี่น้องมา ย่างน้ำตกนี่พี่น้องมา
โอเคเลยพี่น้องเอ้ย เมนูเนี่ยรับรองว่าโอเคเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ ข่อยบ่ได้ส่งการบ้านนี้มาเลย
ก็นอนหน้าเนาะ ได้บอกอยากนอนหน้าก็บ่ได้เฮ็ดการบ้านเนี่ย
ไปบอกว่าส่งเนาะ
ผู้เฒ่าอะไร มาดีเอ้าคือว่า
แอวก็ดีคือกัน
อืม
บ่ได้ดีแต่แก้วเลย
โอ้ รับอย่างเนี้ย นี่มันต้องใส่ให้ครบสูตรตัว
อืม
สามอย่างไปเลย นี่
อืมอย่างมันค่าแขวเนาะ
อื้อหืออืม
เจ้าเฝ้าวัว มันต้องใช้ช้อนก็เลย มันเลยนำ
อืม
น้ำจิ้มน้ำ อืม มาหากินแล้ว
กินแน่
กินมันทำการแสดงไป
เป็น
กระเทียม
มึงตาย
มาใต้
ปีนี้มันจะแรงกว่าเก่าเขาว่าน้ำที่บกไว้อยู่เลย
นี่เลย
ปีนี้
ผมก็ว่าใส่
โอ้ย คนบ่ดีเลย
อืม
อืม ทางบ่ทันได้หูทางหน้าเราจะสิบอกไปก่อน
น้ำมันสิบก
อนาคตทางหน้า
น้ำมันสิบกไว้อยู่ บ่เขาวางแผนไว้
ของบ่แน่นอนอนาคตทางหน้า วางแผนได้หน้าบ่
อืม
มันคือบ่วางแผนเอาเมียใหม่เนี่ย
บ่ได้หรอก บ่ได้หรอกเพิ่นน่ะ คงเดิมนะเดียว อย่าไป
เออ
อย่าไปฝืนอย่าไปฝืน ฝืนน่ะฟาดฟาดดินสิลงโทษ
อันนี้ตัวนี้ กึบๆอยู่เลยมันมันในแขวเลยในลิ้นเลย เขาเอิ้นบักพร้าวอ่อนเด้ บักพร้าวอ่อนเด้ อืม ผู้สาวคิดให้เขาได้อยู่บ่
เด็กเขาโก้
หาว่าแขวบ่ดี
เด็กเขาโก้ไปนั่นแหล้ว
หือ บ่
อืม
โอ้แต่เขาก็
อืม
ลื่นๆลื่นๆ
เอ้ยหาว่าแขวบ่ดีนะ หาว่าแขวบ่ดีก็อย่ากินเถอะเศร้าติเขาอิ่มแล้วติ
แอวดีอยู่แอวก็ดี
บ่อือ
อืม นี่พักนี่กินเนี่ย เบาหลาย อืม
โอ้ยแกมาพุ่นเด้
อืม
อืม
อืมกินผักแก้มนั่น
อืมไว้นี่ อืม
อืม
อืมบ่เข้าให้ทิพย์นำ
อืมยกเอาเอง
อืม เอาครับตัวเองเนี่ย
อืม แต่ว่ากินซ้ำกินเบิดเนาะ
อืม โอ้
เป็นกินเธอหนึ่งเนาะ
เลี้ยงหมูไทยกระโดดบ่
แซ่บแซ่บที่เรา
คือห่วงคักแท้
อืม
อืม ไปมา
มาวนได้เลย
โอเค เรียบร้อย เหลือแต่ไก่เถ้าแก่ นี่แม่งคังหม้อน้ำร้อนบ่นั่น
ครับครับครับหมอน้ำมันอยู่
สิต้มไก่ต๊อกบ่
เศร้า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 
เพิ่นสิเพิ่นเพิ่นเพิ่นสิบาเพิ่นสิบาไว้บนไว้ว่า
บ่บ่เศร้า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 
สิให้ไก่ตอกกินแล้วเพิ่นสิผ่านผ่านคลิปเลี้ยว
แต่สิสิถือกระเจ้าอย่างเงี้ย
อา
เพิ่นเพิ่นสิได้เงินคลิปเลี้ยวเงินสิออก
เอากินกล้วยดีกว่ากินกล้วยดีกว่ากินกล้วยดีกว่าอย่าจิบ่อะไรบ่บ่บ่กินกล้วยดีกว่า
กินไก่ตอกก่อน ว่า โอ้ครับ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 โอ
เออ ไม่ได้หมด้ ว้ายบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องถือหรอกไปไปไปผมไปทางหุ่นไปทางหุ่นไปทางไปทางหุ่นครับบ่ต้องบ่ต้องบ่
โอ้ โอ้
ต้องมาอยู่เลยฟังเลยครับไปทางหุ่นครับ
ว่า ว่าโอ้ยากินกล้วยก็กินกล้วยตัว
มาอยู่เลย
เออ
เนาะ
บ่ต้องมาอยู่เลย
กินกล้วยไก่ต๊อกก็รอดเนาะ
โอ้ย
กล้วยกล้วยดีกว่า
มันอิ่มเหมือนมันก็เลี้ยวเท่าแล้วไก่ตอกมัน
เอ้ายิ้มเลยกันเต็มสิเมื่อที่ล่ะ ให้นอนก็บ่ให้นอนเลยน่ะ
มานอนเด้อนอนหน้าวัน
เออแต่สิเมื่อตัวกินอิ่มเหรอ กินกล้วยดีกว่า
เอาละพี่น้องเอา มื้อนี้ก็ เก็บเนื้อ แล้วก็ได้รับ สนับสนุนจากบริษัทครับผม
อีสานออดหลอดเรานั่นล่ะเออก็
ครับเออก็อีสานอร่อยเน่าแหละครับ
ก็ทีมงานเรานั่นล่ะ
คือ คือเพิ่นผ่านคลิปเลี้ยวเงินเงินเลี้ยวเพิ่นออก
อา แม่น
เพิ่นก็เลยเลี้ยงทีมงานครับผม
ครับ
เอออีกประมาณ เช้ากว่ามื้อก็เงิน YouTube ออกเพิ่นก็สิเลี้ยงเนื้ออีกคือเก่า
ครับ <laughs>
ครับผมน่ารักเนาะ
บ่เอาจักสิบมือบ่ได้บ่เงินดู
โอ้สิมือเลี้ยงสิมือเลี้ยง
เนี่ยเออ
เดือนหนึ่งสามเดือน
เอ้ามันก็ธรรมดาเนาะเดือนนึงมันมีสามสิบกว่ามื้อเด้
เออเอาเอาเอาสิบมือเนาะ
สิบมื้อสิบมื้อสิบมื้อเป็นสาม
สามเดือน
เดือนนึงก็สามเทื่อแล้วก็ เงินเดียวไปอีกเนาะ เงินเรียกเพิ่นเดือนละเทื่อ
โอ้เป็นสีที่
อา
ก็สี่เนาะ
สั่น เอาแล้ว
เดือนละสี่เทื่อ
ว่าไงครับ
<laughs> เอา เอาหำผมไปเลี้ยงดีกว่าบ่ <laughs>
ไม่ได้ดอก เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้แหละครับผม
ครับ
แสบนัวหัวมวนครับผม
อา
อ่าสุดท้ายนี่กล่าวครับว่าสวัสดีครับนี่เราไปกับบักกล้วยครับผม
เจอกันคลิปหน้า
ครับเจอกันที่ไหนครับ
อา <chuckles>